เหลือเกินค่ะ นี่ขนาดเรื่องที่ท่านถนัดนะคะยังพูดได้เท่านี้แล้วถ้าเรื่องไม่ถนัดมันจะเหลือให้พูดสักกี่คำ ยังไม่จบนะคะสำหรับโครงการซอฟต์พาวเวอร์เพราะนายกรัฐมนตรีบอกว่าท่านไปไหนมาไหนเนี่ยชอบที่จะโปรโมทสินค้าไทยชอบที่จะ mix and match สินค้าแบรนด์คนไทยกับเสื้อผ้าแบรนด์ high-end ท่านภูมิใจในสินค้าไทย เท่านี้แค่นี้เลยนะคะ ถ้านายกรัฐมนตรีจะบอกว่าตัวเองเนี่ยโปรโมทสินค้าไทยอยากทำผลิตภัณฑ์ handmade คนไทยให้มีมูลค่าเหมือนที่ท่านยกตัวอย่างว่าท่านอยากให้ช่างฝีมือคนไทยมีรายได้มากเหมือนช่างทำนาฬิกาปาเต็ก ท่านต้องพูดให้มันมากกว่านี้ค่ะท่านต้องพูดยุทธศาสตร์ไม่ใช่แค่บอกว่าใส่แล้วเท่ากับการกระตุ้นเศรษฐกิจท่านเป็นนายกท่านไม่ใช่อินฟู นะคะท่านทำได้มากกว่านั้นพูดไปเลยยุทธศาสตร์เป็นยังไงรัฐบาลจะส่งเสริมยังไงมีเงินอุดหนุนยังไงเปิดตลาดที่ไหนส่งเสริมการรวมกลุ่มหรือไม่อะไรก็ว่าไปพูดให้มันมากกว่านี้ นี่อะไรเท่านี้ บางเบาปิดปลิวตื้นเขินเหลือเกินนะคะ